เคล็ดลับที่จะทำให้คุณไปสู่ความมั่งคั่ง 10 เท่า เป้าหมายของคุณจะต้องชัด และมีแรงปรารถนาอันแรงกล้า สิ่งสำคัญคือถ้าคุณต้องการเงิน บ้าน รถ ให้ระบุจำนวนที่ชัดเจน พร้อมวันที่ที่คุณต้องการ และคุณจะต้องตั้งคำถามว่า ถ้าคุณเนี่ยจะมีรายได้มากถึง 10 เท่า คุณจะต้องมีทักษะใดบ้าง สิ่งสำคัญก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยตั้งคำถามที่ถูกกับตัวเองครับ แล้วคุณเนี่ยเริ่มฝึกทีละหนึ่งทักษะ เพื่อสร้างรายได้นั้นให้สูงขึ้น เช่น การขาย การตลาด การพูด ไลฟ์สด เป็นต้นครับ สิ่งสำคัญนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องฝึกเยอะก็ได้ คุณจะโฟกัสเพียงแค่ทักษะเดียวก่อน ให้คุณฝึกอย่างจริงจัง พอคุณเก่งก็ค่อยฝึกทักษะเพิ่มก็ได้นะครับ คุณลองจัดเวลาให้ตัวเองเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะนี้วันละ2 ชั่วโมงอย่างน้อย คุณลองดูสิครับว่า 1 ปีเนี่ยคุณจะสามารถสร้างความมั่งคั่งขึ้นได้มากเพียงใด และในระหว่างที่คุณฝึกทักษะพวกนี้นะครับ เมื่อคุณเรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำทันที สิ่งสำคัญคือเมื่อป้อนอินพุตที่ถูกต้อง ต้องเอาพุตให้ถูกต้องด้วยนะครับ และต่อมาก็คือฝึกอย่างมีวินัย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนคุณเนี่ยเชี่ยวชาญ แล้วคุณค่อยฝึกทักษะใหม่ก็ได้ ย้ำจงฝึกจนเชี่ยวชาญนะครับ หลังจากที่คุณเก่งแล้วนะครับ คุณอาจจะหาทักษะเพิ่มเติมที่มันเอื้อต่อความสำเร็จมากขึ้น เช่น เมื่อกี้คุณฝึกทักษะขาย คุณก็ฝึกการตลาดเพิ่ม และคุณก็ทำมันซ้ำๆครับ และจงอย่าหวั่นไหวกับคำพูดของใครในการที่คุณฝึก เช่น คุณต้องไปออกกล้อง คุณต้องสร้างเพจ อาจจะมีเพื่อนล้อคุณครับ ไม่ต้องสนใจเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเงินเดือนคุณครับ คนที่มีความสามารถสูงแล้วก็ฝึกมาอย่างดีแล้ว สถานการณ์ใดๆเนี่ยเขาก็จะไม่สั่นคลอนเลยครับ เพราะฉะนั้นจงยืนหยัดในสิ่งที่คุณเนี่ยเลือกแล้วแล้วก็ทำอย่างถูกต้องครับ คนสำเร็จทุกคนนะครับล้วนเริ่มเหมือนกับพวกเราทุกคนก็คือ ฝึกขั้นพื้นฐานแน่นๆ และพวกเขาเนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทักษะนั้นจึงสร้างความมั่งคั่งได้ครับ ทักษะของเราเนี่ยมีอยู่2แบบ ข้อ 1 ทักษะสร้างรายได้สูงก็คือ การขาย การพูด การตลาด 2. ทักษะทำรายได้ต่ำครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องโฟกัสพัฒนาทักษะที่ทำรายได้สูง จึงจะสามารถมีความมั่งคั่งได้นะครับ แนะนำนะครับ ฝึกด้านการตลาด การขาย การพูดก่อน 3 ทักษะนี้อย่างน้อยนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างเงินได้ แล้วคุณเนี่ยอยากจะต่อยอดเพิ่ม เช่น mindset หรือว่าการพัฒนาตัวเองด้านต่างๆ ก็ค่อยฝึกเพิ่มก็ได้ครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ